กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า Twitter ซ่อนเนื้อหาล่อแหลมนะคะ จะมีขั้นตอนยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้า Twitter จากนั้นนะคะให้ทุกคนกดรูปโปรไฟล์นะคะ มุมบนซ้ายมือ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเลื่อนขึ้น หาคำว่าการรองรับ และการตั้งค่ากดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนขึ้นอีกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำที่ว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนหาคำว่า ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ พอกดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนหาคำว่าเนื้อหาที่คุณเห็นนะคะ กดเข้าไปเลย ทีนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหัวข้อแสดงขึ้นว่าแสดงสื่อที่อาจมีเนื้อหาล่อแหลมนะคะ ก็ตอนนี้เราเปิดอยู่นะคะ ก็ให้เรากดปิดนะคะ เนี่ยไอ้ตรงวงกลมสีฟ้าเนี่ยค่ะ อันนี้คือเราปิดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเปิดก็ให้กดเปิด แต่อันนี้เราจะปิดนะคะ แค่เรากดปิด อันนี้ขออภัยค่ะ ถ้าเรากดปิดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีเนื้อหาล่อแหลมส่งมากวนใจคุณอีกนะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ